สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอัจฉริยะโพสต์ล่าสุดเรียกได้ว่าหลังจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ออกมาพูดถึงคดีน้องชมพู่อีกครั้งหลังจากประกาศไม่ยุ่งการกลับมาครั้งนี้ทำเอาใครหลายๆคนต้องลุ้นกันอีกแล้วเพราะได้บอกใบ้ถึงตัวคนที่ทำน้องชมพู่ว่าเป็นเทวดากับนางฟ้าซึ่งหลังจากนั้นชาวโซเชียลก็ต่างพากันวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าเป็นใครกันนะที่นายอัจฉริยะพูดและยังบอกอีกว่าคนที่ทำกับน้องเป็นคนชอบทางไสยศาสตร์ล่าสุดเรียกได้ว่าตื่นเต้นหนักไปอีกหลังจากนายอัจฉริยะได้โพสต์ข้อความระบุว่ากรรมเท่ากับนรกฆาตกรให้เหมือนตกนรกทั้งเป็นคืนยุติธรรมน้องชมพู่ถูกพรากชีวิตไปตั้งแต่อายุยังน้อยไม่มีโอกาสร้องขอมีชีวิตเด็กน้อยและระบุแคปชั่นว่า แฮชแท็ก มันจบแล้วครับนายยิ่งนายอัจฉริยะโพสต์อย่างนี้คนก็ยิ่งตื่นเต้นยิ่งรุ้นเพราะคิดว่าหมายจับจะออกมาวันนี้พรุ่งนี้หรือเปล่านะอย่างไรก็ตามพวกเราและสังคมรอดูหน้าคนที่ทำกับน้องชมพู่ทุกวันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ